สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องความยาวรอบรูปและการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะน้องๆมาอันดับแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาให้มาแล้วอ่าความยาวรอบรูปก็คือนำด้านทุกด้านมาบวกกันนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งด้านนี้สี่เซนติเมตร ด้านนี้ สามจุดสอง เซนติเมตร ด้านนี้ ห้าจุดสอง เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เราจะต้องนำด้านทั้งสามด้านมาบวกกัน แต่น้องๆระวังให้ดี ข้อนี้เป็นทศนิยมบวกกับจำนวนเต็มนะคะ เราก็เอา สี่ มาบวก ห้าจุดสอง ก่อนนะคะ สี่บวก ห้าจุดสอง สี่บวก ห้าจุดสอง ก็จะได้เป็น สอง ห้าบวกสี่เป็น เก้า เก้าจุดสอง บวก สามจุดสอง สองบวกสองเป็น สี่ ผ่านจุดใส่จุด เก้าบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ เก้าและ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คำตอบเลยเป็นเท่าไหร่คะ สิบสองจุดสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตร นะคะอ่ะมาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองครูดาวบอกว่า ต้องนำด้านทุกด้านมาบวกกัน แต่คุณครูดาวคะ รูปนี้เขาให้มาแค่ด้านเดียวเองค่ะ สามจุดห้า เซนติเมตร ด้านนี้ก็ไม่ให้มา ด้านนี้ก็ไม่ให้มา น้องๆเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นขีดหนึ่งขีดทั้งสามด้านเลย หมายความว่าอย่างไรคะ หมายความว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคุณสมบัติก็คือเท่ากันทุกด้านถูกไหม เท่ากันทุกด้าน ดังนั้นด้านนี้ สามจุดห้า เซนติเมตร ด้านนี้ก็ต้องเป็น สามจุดห้า เซนติเมตร และด้านนี้ก็ต้องเป็น สามจุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง ทีนี้คิดอย่างไรคะ เราก็เอาด้านทุกด้านมาบวกกัน โอเคไหม หรือจะเอา สามจุดห้า มาคูณ สาม ก็ได้ ได้ทั้งสองวิธีเลยนะคะ บวก สามจุดห้า สามจุดห้า บวก สามจุดห้า ได้เท่าไหร่ ช่วยครูดาวคิดสิ ได้ทั้งหมดคือ เจ็ดจุดศูนย์ บวกอีก สามจุดห้า ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า เจ็ดบวกสามเป็น สิบ คำตอบก็คือ สิบจุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง โอเคนะ การหาความยาวรอบรูปคือเอาด้านทุกด้านมาบวกกันนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปค่ะ ตัวอย่างข้อถัดไปนะคะก็เป็นเรื่องการหาความยาวรอบรูปเหมือนเดิมนะคะแต่เขาให้มาสองด้านค่ะน้องๆนะคะแล้วเขาก็มีสัญลักษณ์นี้มาให้อ่า อันดับแรกเลยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะน้องๆ เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะเพราะว่ามีด้านเท่ากันสองด้านค่ะด้านนี้ยาว หกจุดแปด เซนติเมตรด้านนี้ยาว สี่จุดหนึ่ง เซนติเมตรและด้านนี้ต้องยาวเท่าไหร่คะ หกจุดแปด หรือ สี่จุดหนึ่ง มันมีสัญลักษณ์ตรงไหนเท่ากัน เท่ากับตรงนี้ใช่ไหมแสดงว่าตรงนี้ก็คือ สี่จุดหนึ่ง โอเคไหมตรงนี้ สี่จุดหนึ่ง หาความยาวรอบรูปก็คือจับมันมาบวกกันทั้งหมดเลยค่ะ สี่จุดหนึ่ง บวก สี่จุดหนึ่ง ก็จะได้เป็น แปดจุดสอง แปดจุดสอง บวก หกจุดแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะตรงนี้ผ่านจุดใส่จุดนะคะครูดาวเอาหนึ่งมาบวกกับหกก่อนหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะคะแปดบวกอีกเจ็ดเป็นแปดคู่กับสองเป็นสิบเป็นสิบห้า อ่ะคำตอบเลยเป็นสิบห้าเซนติเมตร โอเคนะเข้าใจนะคะมาทีนี้เราหาความยาวรอบรูปเสร็จแล้วเราจะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะน้องๆจะต้องดอกจันเอาไว้หนึ่งล้านดอกเลยนะ อ่าจำให้ได้นะคะ เวลาทำอยู่ในห้องสอบจะได้ทำได้นะคะก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนั่นเองค่ะหาพื้นที่เขาบอกว่าให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสีฟ้าก็คือรูปนี้ ความสูงคืออะไรน้องๆทราบไหมความสูงก็คือจากจุดยอดมุมนะคะลากลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะซึ่งความสูงของสามเหลี่ยมรูปนี้ก็คือแปดเซนติเมตรเอ้ยแปดเมตรนะคะแปดเมตร อันนี้ก็เหมือนกันเขาให้มา ด้านนี้ กับด้านนี้ขนานกันด้านนี้กับด้านนี้ขนานกันใช่ไหมคะถ้าเกิดครูดาว ลากเส้นนี้ขึ้นไป แล้วก็กลายเป็นตั้งฉากแสดงว่าตรงนี้ก็คือ แปดเมตรเท่ากันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานฐานคือสิบเมตร คูณสูงคือแปดเมตร อะไรตัดได้คะ สอง หนึ่ง สอง จะตัดสิบก็ได้หรือจะตัดแปดก็ได้แล้วแต่น้องๆนะคะครูดาวขอตัดสิบละกัน สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ห้า แปดได้สี่สิบ หน่วยเป็นอะไร ถ้าเกิดเขาให้หาพื้นที่นะคะจำไว้เลยถ้าเกิดเขาให้หาพื้นที่หน่วยจะขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางโอเคไหมถ้าเกิดเขาให้หาคำว่าพื้นที่หน่วยจะต้องขึ้นคำว่าตาราง ตารางอะไร ตารางตรก็คือตารางนะคะตารางเขาให้หน่วยมาเป็นเมตรก็เป็นตารางเมตรนั่นเองเขาให้หน่วยมาเป็นเซนติเมตรก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรโอเคนะ เข้าใจนะคะมาอันถัดไป หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะสามเหลี่ยม บี เอฟ ดี สามเหลี่ยม บี เอฟ ดี สูตรของมันคืออะไรจำได้ไหมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณ สูง ทีนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้แต่เขามีตารางมาให้ถูกไหมคะให้น้องๆนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฐานเป็นแปด ความสูง ความสูงนะคะ จากจุดยอดมุมนะคะลากลงมาตั้งฉากกับฐานก็คือตรงนี้ ตรงเส้นสีแดงนี้ก็คือความสูงนะคะความสูง อันนี้คือความสูง ความสูงเท่าไหร่เราก็มานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าความสูงก็คือห้า เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคือแปด สูงคือห้านะคะก็คือคูณห้า เราก็มาตัดทอนกันค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สี่คูณห้าได้ยี่สิบ หน่วยเป็นอะไรคะน้องๆเขาให้หาพื้นที่ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตาราง ตารางซึ่งอันนี้มันคือตารางหน่วยนั่นเองค่ะตารางหน่วย เพราะว่า ยาวแปดหน่วยนะคะสูงห้าหน่วยโอเคไหม เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมและการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไม่ยากเลยเนาะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆนะคะพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ